สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับก็สำหรับคลิปนี้มาในส่วนของการอ่านคอมเมนต์แฟนบอลนะฮะโดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทยของเรานั่นเองนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีไวรัลนะครับไวรัลหรือเป็นที่พูดถึงในวงการฟุตบอลไทยกันมากๆใน เรื่องของการย้ายทีมการซื้อตัวนักเตะการซื้อนักเตะ big name เข้าทีมนะครับโยกย้ายทีมด้วยมูลค่าที่สูงถึง10ล้านเลยนะหลัก10ล้านเลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นที่พูดถึงนะครับในเรื่องของโดยเฉพาะ3ทีมนะครับนี่แฟนบอลเขาพูดถึง3ทีมนี้นะที่มีประเด็นนะที่ เรียกว่าเป็นทีมที่มีเงินเนาะมีเงินนะมีเงินพอสมควรมีเงิน ทีม ในวงการฟุตบอลไทยเรานะฮะที่เป็นอย่าง การท่าเรือ BG BU นะฮะที่ค่อนข้างจะสร้างความฮือฮานะฮะแล้วก็แฟนบอลก็พูดถึงประเด็นนี้บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเหมือนเล่นเกม FM หรือว่า football manager หรือเปล่าวะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะแบบว่าโอ้โห ซื้อกันอย่างบ้าคลั่งมากๆเลยทีเดียวนะฮะท่าเรือเขาตั้งกระทู้ไว้นะ ท่าเรือ BG BU บริหารทีมฟุตบอลเหมือนเด็กเล่น FM เซ็นแต่ตัวดังๆไปรวมไว้ในทีมเยอะๆอันนี้เขาตั้งกระทู้ไว้ในบอร์ดพันทิปนั่นเองนะครับก็มีคอมเมนต์นานาทัศนะนะผมก็ เอามาอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าน่าสนใจวิเคราะห์ได้น่าสนใจหลายมุมมองดีนะหลายมุมมองดีนะท่านผู้ชมครับก็เจ้าของกระทู้ก็ได้ตั้ง กระทู้หัวข้อกระทู้อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะเขาก็บอกว่า ซื้อนักเตะอย่าดูแค่ชื่อเสียงนะให้ดูอย่างบุรีรัมย์ไม่ต้องทุ่มซื้อนักเตะก็ประสบความสำเร็จได้เยอะสุดในไทยลีกอยากให้เจ้าของทีมท่าเรือ BGBU คิดด้วยว่าแชมป์ไทยลีกได้แค่10ล้าน จะไปทุ่มอะไรมันเยอะแยะทั้งค่าตัวนักเตะและเงินเดือนนักเตะที่ปั่นกันขึ้นมาแบบเกินความจริง ชีวิตจริงไม่ง่ายเหมือนในเกมนะฮะ ถ้าคุณซื้อนักเตะที่ดังแล้วมันจะจ่ายแพงแล้ว ไม่รู้จะได้แชมป์หรือเปล่าเลยคุณไปดูบัญชีรายรับรายจ่ายของทีมของคุณย้อนหลังดูแต่ละปีคงแดงเถือกกันเลยทีเดียว ผมว่าเมืองทองเริ่มตาสว่างแล้วที่ได้ถ่ายนักเตะ เงินเดือนหลายแสนออกไปจากทีมแล้วหันมาเน้นอะคาเดมี่ซึ่งก่อนหน้านี้ทีม ที่เข้าใจสัจธรรมตรงนี้คือชลบุรีและบุรีรัมย์ ผมว่าชลบุรีกับบุรีรัมย์นี่แหละที่เจ้าของทีมเข้าใจการบริหารทีมฟุตบอลได้อย่างยั่งยืน อย่างแท้จริงอยากให้เจ้าของทีมท่าเรือ BGBU ปรับเปลี่ยน mindset ในการทำทีมฟุตบอลด้วยไม่งั้นคุณจะโดนทีมอื่นปั้นนักบอลมาขายทีมคุณแพงๆตลอดไป ผมเห็นท่าเรือ BG ทำทีมแบบนี้มาหลายปีแล้ว มาหลายปีแต่ได้แค่แชมป์บอลถ้วยแชมป์บอลลีกไม่เคยได้ภายใต้การบริหารของเจ้าของทีมคนปัจจุบัน เลยอยากเตือนให้เปลี่ยนแนวคิดการทำทีม เสียดายเงินแทนจริงๆกับเงินที่ลงมาทำฟุตบอลในปีผ่านๆมา อันนี้ลืมน่าจะลืมเชียงรายยูไนเต็ดนะเชียงรายเมื่อก่อนก็ทุ่มซื้อนะแต่ตอนนี้เขาก็ปั้นเด็กนะ ปั้นเด็กเอกนิษฐ์โชติพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยนะ นะมีนักเตะใน academy เดี๋ยวเขาก็ปั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะปั้นมาขายได้ราคาดีๆนะฮะ อันนี้ก็เจ้าของกระทู้ก็ได้มีมุมมองความเห็นอันนี้ผมก็ว่ามันก็ โอเคนะความเห็นนี้ ในเรื่องของทัศนะของเขานะนะครับผมโอเคมาดูคอมเมนต์นะครับก็มีคอมเมนต์มากมายนะที่มาพูดถึงเรื่องนี้ก็ยาวเหยียดเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมครับอ่ะโอเค คอมเมนต์ที่ติดเขาเรียกว่า ได้รับเลือกจากเจ้าของกระทู้เขาก็บอกว่า ติด ตรงนี้เขาก็บอกว่าคอมเมนต์ที่6นะคอมเมนต์ที่6ที่เจ้าของกระทู้เขาเลือกเขาก็บอกว่า เห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้ดึงแต่นักเตะหิวเงินพวกนี้เก่งก็จริงแต่ก็ได้แค่นั้นแหละ ความทะเยอทะยานที่จะยกระดับตัวเองให้เก่งกว่าที่ตัวเองเคยเป็นไม่มีพอใจรับเงินหลายแสนในไทยลีกแค่นั้นแหละเรื่องการตลาดเรื่องดึงคนเข้ามาดูมันหมดยุคแล้วเปล่า ยุคใหม่ มันต้องดาวรุ่งของบุรีรัมย์เชียงรายนู่นความหวังของชาติพวกนี้นี่แหละการตลาดจะสูงมากกว่าพวกรุ่นเก่าแน่นอนบุรีรัมย์เมืองทองเชียงรายชลบุรีพวกนี้แชมป์ลีกมาแล้วทั้งนั้นนะครับมาจากการทุ่มนี่แหละแต่แล้วสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรล่ะ ก็ได้แค่แชมป์ไทยลีกกลา <laughs> อันนี้เขาพิมพ์อย่างนั้นนะเป็นข่าววันสองวันก็ไม่มีใครสนใจละหลังๆทีมพวกนี้ไปเน้นปั้นเด็กกันหมดลดเพดานค่าเหนื่อย ยกระดับบอลไทยด้วยปั้นดาราหน้าใหม่ประดับวงการมันอิมแพคกว่าไปดูดนักเตะที่ทีมนู้นทีมนี้แล้วได้แชมป์ลีกนะ นี่ไม่ใช่เชียร์เชียงรายบุรีรัมย์นะแต่บอกตรงๆเห็นดาวรุ่งที่มาจาก2ทีมนี้ติดทีมชาติยุคนิชิโนะแล้ว ปรบมือเลย นี่ไม่เคยคิดอยากดู2ทีมนี้เตะ ตอนนี้คือต้องดูอะ นะ อันนี้ก็เป็นนานาทัศนะเนาะอันนี้ก็ สมเหตุสมผลก็ มีเหตุผลนะมีเหตุผลนะท่านผู้ชมครับนี่เป็นความเห็นที่เจ้าของกระทู้เขาเลือกมาอ่ะความเห็นที่หนึ่งนะความเห็นที่หนึ่งเขาก็บอกว่า เขาซื้อนักเตะดังๆไม่ได้หวังอย่างเดียวครับขายเสื้อขายแบรนด์ไม่ใช่ซุปไก่ขยายฐานแฟนบอลแฟนบอลเยอะก็ขายตั๋วได้เยอะเขา เต้าอันนี้เขาพิมพ์นะเต้าคิดมาหมดแล้วว่าแต่ละคนที่ลงทุนไปจะต้องเอากำไรคืนยังไงเงิน10 ล้าน ค่าแชมป์มันจิ๊บจิ๊บ อันนี้ก็นานาทัศนะอันนี้ก็มีคนมาตอบความเห็นที่1นะใต้คอมเมนต์ความเห็นที่1นะเจ้าของกระทู้เขาก็มาตอบว่า ทำไมบุรีรัมย์ไม่ทุ่มแต่ประสบความสำเร็จอย่าง BU ทุ่มมาไม่รู้เท่าไหร่แถมทำแบบนี้มาหลายปีแล้วแฟนบอลมีนิดเดียว นะตอบใต้คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ที่2นะตอบใต้คอมเมนต์ที่1ก็บอกว่าบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้เคยทุ่มมาก่อนเหมือนกันครับคุณเนวินเขาเพิ่งมาเปลี่ยนแนวทางเมื่อไม่กี่ปีนี้เองครับ ตอบใต้คอมเมนต์ที่3ก็บอกว่า มันก็ทุ่มทุกทีมแหละครับเพียงแต่ใครสายป่านจะยาวกว่าแววแวว มาเมืองทองก็ร่อแร่เหมือนกัน ใต้คอมเมนต์ที่4ก็บอกว่า ปีก่อนไม่ทุ่มขายตัวหลักสภาพเป็นไงครับ อันนี้ก็มาตอบในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ที่1อีกทีนึงนะก็บอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยนะไม่ทุ่มนะฮ่าฮ่าฮ่าอิจฉาเขาหรือเปล่าครับเมื่อก่อนบุรีรัมย์อะตัวทุ่มเลยประกิตยังซื้อมาได้เป็น10 ล้านยังไม่นับตัวต่างชาติที่เอามาแล้วใช้ไม่ได้อีกไปดูงบดุลบุรีรัมย์ก่อนดีไหมพอตอนนี้ทีมหมดตังไปว่าเขาไปว่าคนอื่น ไปว่าคนอื่นซะอย่างนั้น แพ้แล้วพานนะครับไม่ต้องไปยุ่งของคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะอันนี้ก็บลับกันนะเจ้าของกระทู้ก็มาตอบบอกว่า อันนี้ก็น่าจะโต้ตอบกับเจ้าของกระทู้นะเขาว่าหนึ่งตอบข้อตอบคอมเมนต์ 1-5 เขาบอกว่า BG กับ BU เห็น ทุ่มมานานหลายปีแล้วไม่เห็นได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วหลายปีที่ผ่านมา ปีที่ BG ซื้อธนบูรณ์และทิติพันธ์มาตกชั้นซะงั้นปีนี้ก็ยังไม่เข็ดอีก อันนี้เขาก็ มาเอาข้อมูลมาคัดค้านกันอะไรอย่างนั้นนะโอเคอ่ะคอมเมนต์ที่2ก็บอกว่าเจ้าของกระทู้มีดีกรีความสำเร็จอะไรที่จะไปเตือนไปสอนเขาให้เปลี่ยน mindset ท่านที่ เจ้าของกระทู้ว่ามาแต่ละท่าน กิจการเป็นพันเป็นหมื่นล้านผมไม่เห็นว่าการบริหารของเจ้าของทีมมีปัญหาอะไรเขามีการมองการไกลแบบที่ท่านความเห็นที่1ว่ามา ก็นานาทัศนะคือเจ้าของกระทู้ก็มาตอบความเห็นที่2นะก็บอกว่า มองเป็นคำแนะนำให้เขาปรับวิธีการทำทีมให้มีความรอบคอบในการใช้เงินมากขึ้นในการทำทีมไหมครับ เพราะผมเห็น3ทีมนี้ทุ่มมาตั้งหลายปีแล้วแต่ยังไม่เห็นทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยอย่างฟุตบอลต่างประเทศมันก็มีแฟนบอลวิจารณ์ การซื้อตัวนักเตะกันอยู่เป็นปกติแล้วหรือเปล่าครับอย่างเช่นแมนยูจะซื้อนักบอลคนนี้มา100ล้านปอนด์บางทีก็จะมีแฟนบอลมาบอกว่าซื้อราคานี้แพงไปนะคราวก่อนซื้อนักบอลคนนั้นมาแพงๆไม่เห็นจะเล่นคุ้มค่าเหนื่อยเลยไปซื้อตัวนั้นดีกว่าถูกกว่าดีกว่าอะไรแบบนี้มองเป็นคำแนะนำดีกว่ามองเป็นการไปสอนเขาดีกว่าไหมครับ อันนี้ผมว่า มันเป็นความเห็นส่วนตัวนะผมว่าใครๆก็ออกความเห็นได้มันไม่เกี่ยวหรอกว่า ผมพูดอย่างนี้ว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าอันนี้ผมคอมเมนต์ผมนะ มันไม่เกี่ยวว่าเอ้ยคุณมาวิจารณ์ในฐานะนู้นฐานะนี้ฐานะอะไรวะคุณมีสิทธิ์อะไรไปวิจารณ์เอ้าก็เอาแฟนบอลใช่ป่ะ <laughs> อ่ะผมอะมีฐานะอะไรฐานะเป็นลูกจ้างอ่ะ กูเป็นฐานะเป็นลูกจ้างเป็นฟรีแลนซ์อ่ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วกูจะวิจารณ์อ่ะมันมีปัญหาอะไร เอาวิจารณ์อ่ะมันนานาทัศนะใช่ไหมท่านผู้ชมก็วิเคราะห์วิจารณ์ไม่ใช่วิจารณ์เขาเรียกวิเคราะห์แบบว่าออกความเห็นว่าเอ้ยมันควรจะอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยความเห็นส่วนตัวมันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่า ถ้าไม่ ออกความเห็นอะไรไม่ได้อ่ะก็ดูไอ้แฟนบอลเหงียนสิแม่ง ไปในทิศทางเดียวกันเลยเหมือนถูกล้างสมองบล็อกเดียวกันเลยเหมือนแม่พิมพ์เดียวกันนะ อย่างนั้น แฟนบอลอย่างนั้นก็ไม่ต้องมีสมองแล้วมั้งนะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรไม่ต้องออกความเห็นอะไรก็ได้มั้ง เอาแบบว่าสมองกลวงๆไว้อะแบบว่าเขาอห่อหมกไปกับคนอื่นได้อะไรเงี้ย ใครให้คิดตามคนอื่น มันเขาเรียกว่ามันความหลากหลายไงความหลากหลายเรื่องความเห็นนะ มุมมองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมจะให้เหมือนจะให้ล้างสมองว่าคุณไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นเหรออันนั้นก็คอมมิวนิสต์เกินไปละนะ อันนี้ผมก็ อันนี้ความเห็นผมนะ โอเคคอมเมนต์ที่3เขาก็บอกว่า เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาเชลซีแมนซิตี้พวกนี้เด็กเล่น FM ทั้งนั้นเลย คอมเมนต์ต่อมาคอมเมนต์ที่4ก็บอกว่าถ้าเรือ BGBU สมควรทุ่มแน่นอนบุรีรัมย์เงียบเพราะ4เกมไม่มีลุ้นปีนี้อีก10เกมไป ACL เล็กแรกจบฤดูกาล ก็ได้โควต้าอีก ACL เลก2นะครับคุ้มไหมล่ะผมว่าบุรีรัมย์ก็เอาแต่ไม่ใช่เลกแรก คอมเมนต์ที่ 5 ก็บอกว่าเมืองทองก็เคยทำแบบนี้เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วค่อยๆรวมนักเตะทีมชาติให้ครบทุกตำแหน่งกลายเป็นทีมที่อุดมไปด้วยทีมชาติและทำให้เมืองทองไปเตะที่ไหนแฟนบอลแน่นที่สนามนั้น อันนี้คอมเมนต์ที่ 6 ผมอ่านไปละเขาเลือกเป็น คำตอบของเจ้าของกระทู้นะ คอมเมนต์ที่ 7 ก็บอกว่า BGBU เขาระบบเยาวชนเขาดีนะครับมีท่าเรือที่ยังไม่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่ ส่งนักเตะไปญี่ปุ่นหลายคนนะกลับมาไทยลีกแข็งแกร่งขึ้นทุกคนรูปร่างดีนะครับทั้งเด็ก BG แล้วก็ BU นะอันนี้เขามีพันธมิตรนี่ใช่ไหม อ่ะ คอมเมนต์ที่ 8 ก็บอกว่าเขาบริหารทีมกันคนละอย่างครับ บุรีรัมย์ก็ทุ่มก่อนเพื่อนด้วยนะครับแต่ตอนนี้เลิกทุ่มแบบจัดหนักเพราะแนวทางเปลี่ยนไปเปลี่ยนทางนะแนวทางเปลี่ยนทางความสำเร็จทีมก็ได้มาแล้วนะครับกลับมาหาวิธีสร้างสโมสรฟุตบอลด้วยฟุตบอลสร้างให้มันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองด้วยนะครับให้ทีมมันขายตัวมันเองได้แต่ถ้าจำเป็นก็น่าจะพร้อมทุ่มนะ BG ก็ทางเดียวกับบุรีรัมย์แต่เหมือนตามหลังทั้งแนวทางและวิธีการ อยู่ 1-2 ขั้นตอนนี้อยู่ในช่วงหาความสำเร็จ ส่วนท่าเรือ BU เขาแบบเดียวกันเจ้าของ เงินถุงเงินถัง มีเงินถมใครจะทำไม เรื่องกำไรอาจจะไม่สนนะฮะหรืออาจจะสนอนาคต แต่ถ้าเจ้าของทีมเลิกทำ ทีมน่าจะลำบากไม่ได้สร้างมาเพื่อแบบนั้น ส่วนชลบุรีก็แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแชมป์คงไม่ต้องพูดถึงวันดีคืนดีจะต้องดิ้นหนีตกชั้นเอาด้วยนะครับถ้าตกชั้นเงินหายทีมก็ลำบาก นะฮะ ก็วิเคราะห์เป็นฉากๆไปนะสำหรับคอมเมนต์นี้คอมเมนต์ที่ 9 ก็บอกว่า มันแล้วแต่สไตล์การทำทีมนะแต่เท่าที่เห็น ทีมดังในระดับโลกไม่ว่าจะเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นลิเวอร์พูลปารีสยูเวนตุสแต่ละทีมมีนักเตะอะคาเดมี่ไม่ถึงครึ่งทีมกันเลยนะและแต่ละทีมก็ต้องทุ่มซื้อสตาร์ครับตัวชูโรงค่าแพงค่าตัวแพงๆนะครับแข่งกันทำลายสถิติโลกกันอยู่ตลอดนะครับผมเฮ้ยแต่ตอนนี้เขามีเพดานนะ EU เขามีเพดานนะเขามีกฎ อะไรนะ กฎทุ่มอ่ะกฎเขาเรียกว่ากฎเกี่ยวกับการทุ่มเงินซื้อสโมสรไม่ได้อย่างแมนซิตี้ตอนนี้โดนแบน ในการเล่น UCL ไป2 ปีมั้งแบบว่าใช้เงินทุ่ม เงินถมอะเงินถมไปกับสโมสรอย่างนั้นไม่ได้นะเขามีกฎนะเขามีกฎเรื่องเพดานแล้วตอนเนี้ย กฎเรื่องเพดานการซื้อขายอะนะครับผม เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแมนซิตี้ก็ยังเล่น UCL ไม่ได้เลยโดนกฎเรื่องเนี้ย โดนผิดกฎเขาไง ก็ต่อนะต่อคอมเมนต์ต่อ ก็บอกว่าทีมที่มันเน้นตัว Academy อย่างชลบุรีก็ลุ้นได้แค่กลางตาราง จากที่เคยซื้อตัวดังแล้วลุ้นแชมป์ในอดีต บุรีรัมย์ในอดีตไปได้ไกลเพราะต่างชาติที่ซื้อเข้ามาทำได้ดีส่วน Academy ก็มีทั้งตัวที่ดีอยู่และก็มีที่ระดับธรรมดาอยู่เช่นกัน แต่ลองคิดสิว่า ถ้าเนวินครับ ยอมลงทุนซื้อสตาร์ไทยครับเข้ามาอุดช่องโหว่ในบางตำแหน่งที่ตัว Academy ยังไม่ถึงนะครับบุรีรัมย์จะขนาดไหนส่วนเมืองทองผมมองว่า อยู่ที่ผู้บริหารและโค้ชล้วนๆปีไหนเป้ ไม่มายุ่งมากผมว่าปีนั้นดูดีอยู่นะฮ่าฮ่านี่หัวเราะติดตลกนิดนึงนะครับที่สำคัญคือโค้ชบางปีโค้ชกำลังมีทีท่าว่าจะไปได้ด้วยดีแล้วแต่เปลี่ยนซะงั้นเปลี่ยนจนงง ผมชอบนะกับการสร้างเด็กขึ้นมาแต่มันต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสมระหว่างตัวต่างชาติตัวสตาร์ ไทย ตัวสตาร์ไทยประสบการสูงและเด็กสโมสรเด็กล้วนๆจะให้ มาลุ้นแชมป์คงไม่ใช่ครับแมนยูยุคเฟอร์กี้ เบบแกรี่เนวิลนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นมาก็ยังพูดเองเลยว่าถ้าไม่มีผู้เล่น ประสบการณ์สูงอย่างเอริกคันโตนารอยคีนเดนิสเออร์วิน ปีเตอร์ชไมเคิลสตีฟบูธแกรี่พาวลิสเตอร์ และไบรอันแมคแคร์ คอยประคองอยู่ Class of 92 ครับไม่มีทางประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ มันก็ต้องผสมผสานกันอะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับความเห็นนี้นะ ความเห็นที่ 10 นะครับคอมเมนต์ที่ 10 ก็บอกว่าลองดูตารางคะแนนก่อนนะครับ BU 4 นัด 12 คะแนนท่าเรือ BG 10 คะแนนเมืองทอง 6 บุรีรัมย์ 4 3 ทีมนั้นเขาเสริมหนัก กะจะเอาแชมป์ปีนี้เลยเพราะเมืองทองบุรีรัมย์ drop ลงไปเยอะเมืองทองบุรีรัมย์อาจจะทุ่มลงน้อยลง แต่ก่อนนั้นได้แชมป์คนละ 5-6 ครั้งก็ทุ่มเยอะกว่าคนอื่น คอมเมนต์ที่ 11 ก็บอกว่า นักเตะอย่างตูเยสสารัตนะนี่ผมก็เพิ่งรู้ว่า มีแต่ชื่อฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมานี่คงไม่มีเชิงประจักษ์ ไม่มีเชิงประจักษ์ก็มีความหมายคำถามนะใครกันแน่ที่เป็นเด็กเล่น FM CM <laughs> อ๋ออันนี้เขาก็สงสัยในเรื่องของไอ้ฟอร์มของตูเยสกับสารัตเนี่ย ที่ผ่านมา เฮ้ยมันผมก็ว่าเล่นกับสโมสรก็เงียบๆนะ <laughs> นะ อ่ะโอเคคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบอลยุคใหม่สมัยนี้เขาก็ใช้ pattern แบบนี้ทั้งนั้นแหละครับนะครับทุ่มเพื่อสร้างทีมอาศัยตัวดังๆแพงๆเขามายกระดับทีมช่วงแรกๆสิ่งที่ขาดไปอาจจะเป็นเรื่องทีมเวิร์กระบบทีมแต่พอสักระยะนักเตะที่เก่งๆจะช่วยยกระดับมาตรฐานทีมขึ้นมาเองพอมาตรฐาน ทีมเริ่มสูงขึ้นระดับทีมต่างๆมันก็จะเริ่มปรับจูนเข้ามาเอง แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่ เริ่มมีความสำเร็จเข้ามาทีมก็จะค่อยๆทยอยลดการลงทุนเองฟุตบอลสมัยนี้เป็น pattern แบบนี้ทั้งนั้นครับไปดูแมนซิตี้เชลซีตอนที่ได้มหาเศรษฐีเข้ามาเทคโอเวอร์ใหม่ๆก็ทุ่มแหลกเหมือนกันพอทีมเริ่มประสบความสำเร็จมาตรฐานทีมเริ่มอยู่ ตัวกลายเป็นทีมชั้นนำของลีกนะครับปีหลังๆก็ไม่ได้เน้นทีมไม่ได้เน้นทุ่มแล้วครับจะซื้อ เน้นเฉพาะตำแหน่งที่ต้องการจริงๆแม้แต่เมืองทองหรือบุรีรัมย์ที่คุณว่ามา ก็เป็น pattern แบบนี้คุณแน่ใจหรือว่าตอนที่ทำทีมใหม่ๆไม่ทุ่มจริงๆมันเหมือน กันหมดแบบเดียวกันทั้งนั้นไอ้ที่คุณพูดมาน่ะ มันคือ step 2ที่บอกไปแล้วเพราะทีมเขาประสบความสำเร็จแล้วมาตรฐานสูงอยู่ตัวแล้วเขาถึงไม่ทุ่มแต่ step แรกตอนสร้างทีมใหม่ๆทุ่มเหมือนกันหมดทั้งนั้น อันนี้มีเหตุผลนะ ส่วนเรื่อง เงินบัญชีแดงติดลบอะไรนั่นไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครับ เจ้าของทีมแต่ละคนนะครับเขามีธุรกิจเป็นหมื่นล้านเขา ก็มีความคิดของเขาอยู่ครับ คนรวยขนาดนั้นเขาบริหารจัดการเขาเองได้ครับเอาจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะมันเป็นสีสันของลีกอย่างหนึ่งแล้วก็ช่วยยกระดับทีมคู่แข่งด้วยไม่ได้มีแต่ทีมลุ้นแชมป์หน้าลุ้นแชมป์หน้าเดิมๆมันบังคับให้เกิดการแข่งขันกันจะได้ดูบอลสนุกขึ้น นะ แต่ทุ่มเยอะมันก็เดี๋ยวมันจะเหมือนกับจีนอ่ะผมมองอีกมุมนึงนะ ถ้าทุ่มเยอะกันเกินไปมันจะเหมือนฟุตบอลจีนอ่ะมันจะไม่ได้แบบว่าเอ้ยเด็กอะคาเดมี่ก็ไม่ได้เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะนะ มันก็นานาทัศนะนะ อ่ะคอมเมนต์ต่อมาคอมเมนต์ที่13ก็บอกว่า ทีมที่ยังไม่เคยได้แชมป์ก็อยากเอา ทุ่มเอาเกียรติประวัติเนอะได้แชมป์มาคนก็รู้จักเพิ่มขึ้นครับกองเชียร์ก็เริ่มเข้า มาก็ ไปทีละ step นะครับผมทีมเคย ได้แชมป์ก็หาทางรักษากองเชียร์พัฒนาเยาวชนพอทำครบทุกทีมออกมาได้แบบสูสีเดี๋ยวก็มีกองเชียร์เหนียวแน่นเองนะครับดูเชียงรายได้แชมป์ตอนนี้ก็แผ่วๆไปรอชมว่าจะจัดการทีมให้ทีมยังอยู่หัวแถวยังไง คอมเมนต์ที่14ก็บอกว่า นักธุรกิจข้อมูลเขาแน่นจะตายเขาจะไม่ได้หวังแค่เงิน10ล้านหรอกครับหรอกมั้งครับ คอมเมนต์ที่15ก็บอกว่า ถ้ามองความสำเร็จระยะสั้นและเร็วยังไงก็ต้องทุ่มนะครับอย่าลืมว่าทั้ง BG ท่าเรือ และแบงคอกไม่เคยจับถ้วยไทยลีก ถ้วยแชมป์ไทยลีกเลยนับตั้งแต่มีไทยลีกยุคใหม่ยังไงการได้แชมป์มันก็สำคัญเพราะทีมก็จะได้เรียกสปอนเซอร์นะครับผม ต่างๆเข้ามามากขึ้นนะครับเรียกแฟนบอลได้มากขึ้นการตลาดและการเงินก็จะเข้ามาเข้าทีมมามากขึ้นผมมองว่าดีจะตายที่อย่างน้อยเรายังเห็นทีม แบบนี้กล้าทุ่มในยุคเศรษฐกิจซบเซาอย่างหนักในช่วงนี้ทีมอื่นๆถ้าไม่มีเงินทุ่มก็ปั้น เด็กไปนะครับมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของวงการฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่าเอาเงินไปอันนี้ดีกว่านะ เอาเงินไปทุ่มสร้าง stadium ไปสร้าง academy ก่อนดีกว่าไหม ทุ่มซื้อกันไปทุ่มซื้อกันมาอย่างเงี้ยแม่งแต่ในมุมมองผมนะ ในมุมมองผมนะผมว่าเอาเงินแต่ละสโมสรอะแทนเอาแบ่งเงินครึ่งต่อครึ่งอะ เอาไป ทำ stadium สวยๆเหมาะสวยๆเลยแม่งเอาอย่างยาฮูดาลูตาซิมอย่างนั้นก็ได้อย่างเจลีกอย่างนั้นก็ได้นะทุ่มเงินซื้อ ทุ่มเงินสร้างสโมสรสร้าง stadium อะไรอย่างเงี้ยแม่งผมว่าแฟนบอลจะเข้ามาเยอะกว่านี้อีกใช่ไหม แฟนบอลแล้วก็ มันได้บรรยากาศด้วยไงมันได้บรรยากาศตอนนั้นอะแล้วก็สร้างค่อยๆสร้างไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าทุ่มไปทางใดทางนึงมันก็จะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้แชมป์มามันก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่านะ นี่มุมอีกมุมผมนะ เจ้าของกระทู้ก็ได้มาตอบคอมเมนต์ที่15ก็บอกว่า ปีหน้าสปอนเซอร์จะมาจริงเหรอ ธุรกิจต่างๆตอนนี้ ICU กันหมดแล้วทั้ง เศรษฐกิจไทยตกต่ำเจอโควิดอีกจะเอาเงินที่ไหนมาละลายกับเรื่องไร้สาระในการเป็นสปอนเซอร์ทีมฟุตบอล อันนี้ก็ว่ากันไปนะคอมเมนต์ที่16ก็บอกว่า สอนเรื่องการใช้เงินหลัก10ล้านให้กับนักธุรกิจหมื่นล้าน <laughs> คอมเมนต์ต่อมาคอมเมนต์ที่17นะครับ ก็นั่นมันเป็นจุดเด่นของประธานสโมสรเขานะคือรวยรวยรวยนะครับเหมือนแบทแมนที่มีอันนี้เขาพิมพ์อย่างนี้นะแบทแมนที่มีดีคือรวยนะครับ ต่างกับซูเปอร์แมนนะครับที่เหล่าฮีโร่อื่นๆฮีโร่อื่นๆอ๋อใช้เงินสร้างตัวเองเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อประมาณนั้นเปรียบเทียบประมาณนั้นนะ จะให้มาดามมาคุมทีมซ้อมข้างสนามแบบเช้าเย็นทุกวันแบบลุงเนมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นก็ถูกแล้วที่เขาใช้เงิน ให้ทำงาน อาจจะขัดใจแฟนบอลแต่แง่การบริหารผมว่าเขาเหมาะกับสไตล์ของเขาแล้วล่ะเงินเขาเยอะหลายร้อยล้าน ซื้อตัวมาผิดเล็ก2นะก็ปล่อยออกชิวๆเงินหมดก็ดึงสปอนเซอร์มาช่วยซึ่งก็บริษัทของตัวเองทั้งนั้นนะครับอย่าง True เมืองไทยประกันชีวิต เมืองไทยประกันนะครับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา นะครับ อ๋อแต่ค่าใช้จ่ายมันเอาไปในเรื่องของเรื่องภาษีได้นี่หว่าใช่ป่ะ <laughs> มันก็พูดถึงอาจจะมองในมุมของเรื่องภาษีก็ได้นะ การใช้จ่ายเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายไงมันก็เอาไปในเรื่องของตัดงบภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะลดหย่อนภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะ เราลืมฉุกคิดในเรื่องนี้เลยนะ ผมก็ฉุกคิดได้นะ คอมเมนต์ที่18ก็บอกว่าผมว่าทุกสโมสรน่าจะเป็นห่วงตรงที่ว่าถ้าโควิดไม่หยุดระบาดนะครับบอลยังไม่เตะไม่ได้ บอลยังเตะไม่ได้มากกว่ามีทีมงานนักบอล สนามต้องดูแลทีมเล็กๆน่าเป็นห่วงแล้วทีมใหญ่ๆค่าเหนื่อยแพงๆน่าจะเป็นห่วงกว่า อันนี้ก็ถูกนะ ถ้ามันยาวนานไปถึง3ปี4ปีนี่ก็ บอลไม่ได้เตะสักทีนี่ก็ ลำบากงั้นนะ คอมเมนต์ที่19ครับผม เพิ่งมายกระดับใหม่ๆก็ต้องทุ่มไปก่อนเพราะทรัพยากรและความพร้อมยังไม่เข้า ที่เหมือนพวกทีมเก่าๆแล้วนะเรื่องธรรมดาสัจธรรมเชลซีแมนซีนะฮะ เชลซีเอยแมนซีเอยนะครับเมื่อแรกๆก็เกหมดหน้าตักแบบนี้แหละ คอมเมนต์สุดท้ายนะคอมเมนต์ที่20ก็บอกเฉียบมากครับท่านประธานฟุตบอล7สีโมเดลลีกที่มีแต่ดาวรุ่งหน้าใหม่ค่าเหนื่อยน้อยๆแขวนสตั๊ดตอนอายุ 25 ขายจิตวิญญาณแห่งฟุตบอลที่แท้จริงเด็กรุ่นใหม่จะได้หันไปสนใจอาชีพอื่นบ้าง อ๋ออันนี้ประมาณประชดบ้างบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ทุ่มซื้อเดี๋ยวนักเตะมันก็ไม่มีแรงบันดาลใจค่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ไปทำอาชีพอื่นกันอันนี้ ตอนนี้ไปทำอาชีพอะไรเหรอ <laughs> อาชีพอะไรมันก็ลำบากอยู่นะตอนนี้นะ อ่ะโอเคอ่านคอมเมนต์จบหมดละท่านผู้ชมครับนานาทัศนะอันนี้ผมจะไม่คอมเมนต์อะไรมากนะอันนี้ก็มันก็มีหลากหลายความเมนต์หลากหลายความเห็นอยู่แล้วเนาะ อ่ะโอเค ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้โอเคตามสบายเลยนะโอเคครับ ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ